เปิดเส้นทางรักกรีน อัษฎาพรจบรัก 8 ปีลดสถานะธันวา ปิดฉากรักผ่านอุปสรรคมากมายแต่ไปไม่รอด เปิดเส้นทางรักกรีน อัษฎาพรจบรัก 8 ปีลดสถานะธันวา ธันวากรีนเลิกอีกคู่ปิดฉากรัก 8 ปีจากแฟนเหลือแค่คำว่าเพื่อน นอกจากอากาศจะร้อนและค่าไฟยังแพง แต่ความระอุในวงการบันเทิง อุณหภูมิก็ยังสูงอยู่แม้จะมีข่าวรักใหม่เข้ามา แต่ข่าวเลิกราก็ยังมีมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุด คู่ของธันวาสุริยจักรกับกรีน อัษฎาพรสิริวัฒนกุล ที่บอกเลยว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแต่ก็ต้องสะดุ้งทั้งวงการเมื่อธันวาออกมาโพสต์ประกาศ กลางไอจีของตนเองว่าตอนนี้ได้ลดสถานะความสัมพันธ์จากแฟน เหลือแค่คำว่าเพื่อนโดยได้มีการตกลงพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายพร้อมขอบคุณรักดีๆ 8 ปีที่ผ่านมา เราสองคนก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานและคิดว่าจะทำยังไงดีและเราก็ได้ข้อสรุป และว่าเราอยากออกไปค้นหาความฝัน เป้าหมายของตนเอง อยากเดินเส้นทางของเราเองที่เราตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เราก็เลยตกลงกันอย่างมีเหตุผลว่าเราขอลดสถานะเป็นเพื่อน เป็นคนที่หวังดีต่อกันและกันให้เป็นความรู้สึกที่ดีแบบนี้ต่อไป ซึ่งเราทั้งสองคนก็เห็นด้วย ใช้เหตุผลในการมานั่งคุยกันและได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากนี้เราก็จะไปใช้ชีวิตในเส้นทางที่เราและเขากำลังดำเนินการอยู่และเราก็ยังรัก และให้กำลังใจกันและกัน ในทุกสถานการณ์ และขอให้เขาประสบความสำเร็จ ในทุกๆพื้นที่ที่เขาจะทำหรือจะไป ขอบคุณความรักที่ทำให้เราได้เติบโตและ ได้เรียนรู้อะไรด้วยกันมาตลอด 8 ปี หลังจากนี้เราขอให้เธอมีความสุข รักและเป็นห่วงตลอดไป ด้านกรีนก็โพสต์ข้อความเดียวกัน พร้อมแคปชั่น always be with you สุดจะยื้อแล้วอีกคู่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยมีข่าวเลิกรากันมาแล้ว รวมถึงโมเมนต์หวานรูปคู่ที่พักหลังหายไปและล่าสุดกรีนธันวาก็ได้ตัดสินใจเลิกรา จบความรัก 8 ปีลดสถานะจากแฟนลงมาเหลือแค่เพื่อนกันแล้ว โดยล่าสุด ทางด้านของกรีน อัษฎาพรได้ออกมาประกาศ ลดสถานะแฟนกับธันวา ซึ่งทั้งคู่ตัดสินใจอยู่นานในที่สุด ก็จากกันด้วยดี